ส่งงานหน่อยครับ แล้วไหนกุญแจล่ะครับ เดี๋ยวส่งงาน accord G9 หน่อยนะครับไล่ข้าง AZC นะครับ เดี๋ยวหากุญแจก่อน กุญแจหาย รอบดึกรอบดึกเหมือนเดิมรอบดึกก็จะเป็นการส่งความแรงนะฮะทำไมหน้ากูเหี่ยวจังวะเนี่ย ฮะ เฮ้ยกุญแจ Accord ผมแล้วครับ
ยังไม่ได้พูดเขาบอกว่า
กุญแจ ก็บอกมาแฉไปด้วย
อ้าวไม่ได้พูด
โทรถามกุญแจ Accord ผมนี่ แกไหมครับ มานั่งรออะไร เนี่ยครับ ไม่อยู่ครับ อ้าวคนดูน้อยจังอะ คนดู40คนเนี่ยนะ ฮะ ผมว่า Facebook แม่งถึงเวลาล่มสลายแล้วมั้ง ตังก็จ่ายน้อย ตังก็ไม่จ่ายฟีดก็ไม่ยิงไลค์ก็ไม่ยิงคนแม่งติดตาม500,000ลงรูปคนก็ไม่เห็นกูก็ไม่รู้ว่ามึงต้องการอะไรนะ Facebook งงกับคุณมากเลย ผมงงมากเลย นะครับคนติดตามเยอะ ก็เท่านั้น นะครับ เสียเงินรายเดือนก็เสีย นะ ไลฟ์สดก็ไม่เตือนคนดูก็ไม่มีแถมตอนนี้เงินก็ไม่ค่อยจ่าย เพื่ออะไรเนี่ยผมไม่เข้าใจทีแบบเฟซปลอม ขายของหลอกลวงโอ้โห ยิงขอให้ยิงแอดเถอะ คนเห็นเยอะแยะ แต่บุคคลจริงๆเนี่ยคุณไม่คุ้มครองไม่ช่วยไม่ดัน ก็ไม่รู้แม่งอยู่ในโลกใบนี้ยังไงใครบริหารมึง AI ใช่ไหม AI ใช่ไหม ปล่อย AI ปล่อยล็อกริทึมทำงานก็เป็นอย่างนี้แหละ นะครับ เอามาส่งงานหน่อย Accord Gen 9 ไล่ข้าง AZC มีใครใช้ Accord บ้างไหมครับ มีใครใช้งาน Accord บ้างไหม นะครับ มีใครใช้งาน Accord บ้างไหม ส่งงานหน่อยนะครับ คันนี้ up step นะ ส่งงาน Accord คันนี้หน่อย นะครับ โอ้โหล้อใหญ่ เอา รีบมารีบไปครับ รีบมารีบไปรีบชม อ่ะ โอเคนะงาน AZC นะครับเอาแค่แนวทางการเดินท่อเลยตอนนี้ก็ทั้ง FC ทั้ง 1NZ ก็แนวทางการเดินท่ออินเตอร์ ทำตามกันเพียบถึงแม้ได้ขี้เหร่ขี้เหร่หน่อยผมเห็นล่าสุดมีลงคงลงคลิป ท่อเลียนแบบกูเลย แต่งานนี่ห่างชั้นมาก นะครับ ช่างมันเถอะแม่ง ก็ไม่รู้ว่าแม่งจะอยู่ไปได้อีกนานแค่ไหน Facebook โอ้โหหนักจริงบอกไฟฟ้าไว้ Accord รุ่นนี้มันหรูหรานะเอาจริงนะ จริง Accord รุ่นนี้เป็นรถที่หรูหรานะครับ ล้อใหญ่ ใครที่ใช้ Accord Gen นี้ก็ เข้ามาดูโอ้ยเอาอีกแล้วว่า โอ้ไม่เอาอะไรยาวๆเดี๋ยวคนดูแค่นี้ หมดกำลังใจแล้ว นะใครใช้ Accord Gen นี้นะครับ เป็น gen ที่หรูหรามากนะตอนออกมาใหม่ๆนะครับ ยังไม่ได้วิ่งเลยแรงอะไรอ่ะ วิ่งแสนโล อะไรโอ้โหเฮียเบรก ไม่ต้องถามใส่ที่ไหนโอ้โห เบรกที โคตรของโคตรอยู่ ฟังเสียงครับฟังเสียงรถหรูๆเสียงก็ต้องเท่ๆ มีใครในนี้ใช้ Accord Gen 9 บ้างไหมครับ แชร์ไปในกลุ่ม Accord Gen 9 ให้หน่อยนะ ล้อใหญ่เบรกโตครับเทอร์โบช่วยได้ สั้นๆนะครับ ใครคิดว่าเฟี้ยวก็กดแชร์ไปให้ผมหน่อย ช่วงนี้ถ้ามีเวลาก็จะส่งงานให้เรื่อยๆทุกวันนะครับ เพราะหลังๆผมไม่ค่อยจะไลฟ์สดส่งงานแล้วนะครับ เวลาไม่ค่อยมีแก่แล้วมันก็งานเดิมๆด้วย ไล่ข้าง AZC ครับ สำหรับ Accord Gen 9 นะครับ ลองดูฮะว่ารถใหญ่ๆหนักๆเบรกใหญ่ๆล้อโตๆออโต้จะวิ่งยังไงครับ นะครับ พร้อมแล้วบอกด้วยนะครับ พร้อมแล้วบอกหน่อยนะครับ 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 ใช่ไลน์ไม่แจ้งเตือนแล้วลองกดเลิกติดตามแล้วกดติดตามมาใหม่ดูแล้วกันครับ นะครับต้องลองดูครับ นะครับ ไปนะ ไปง่ายๆจัด ล้อโตเบรกใหญ่ ล้อใหญ่เบรกโตเทอร์โบช่วยได้ครับโอ้โห Accord 79 boost ไม่ต้องเยอะ boost น้อยๆรถวิ่งแสนโลครับ รถวิ่งแสนโล โอ้ยติด อยากแรงกว่านี้ก็เพิ่ม boost เข้าไป อันนี้เอาให้ลูกค้าไปใช้ขำๆก่อน นะฮะเอาไปใช้ขำๆก่อน ขับรถวิ่งเยอะแล้ว เป็นไง ใครใช้ Accord นะฮะ ได้ไหมฮะ boost ประมาณ 0.3 นะคันนี้ boost ไม่เยอะครับ boost น้อย แต่ถ้าเจ้าของรถบอกว่าอยากได้ boost 0.5 แลกไปเลยบอกได้นะครับ บอกเราได้นะครับ บอกให้เราเพิ่ม boost ได้นะจ๊ะ อันนี้ wastegate นี่คายแบบ ใส่แช่ใส่จุ่มเลยฮะอันนี้ ถ้าใคร เซ็ตเทอร์โบจะรู้นะครับว่า เสียงแบบนี้นี่ boost น้อย wastegate คายแบบ แต่นิดเดียวก็คายแล้วอะ เน้นเหนียวเน้นทนเน้นถึก แรงด้วย ไม่มี high boost ครับเครื่องเดิม boost ได้ระดับเดียวไม่ได้ใส่ปรับ boost อยากเพิ่ม boost เจ้าของต้องระบุครับ รถไม่มีไส้ครับข้างในเดิมๆถ้าอยากได้ high boost ต้องมีไส้ครับ ถึงจะ low high ให้ได้ครับ เดี๋ยวพัง ที่200 ม้าเอง Gen 9เนี่ยบี้ได้ถึง260ม้าครับ นี่เน้นแช่ครับ เน้นจุ่มเนี่ยเดี๋ยวจุ่มยาวๆให้เนี่ย แช่ไปเลย20 โล เนี่ย แช่แบบจุ่มแช่ให้เลยอ่ะ บูทแค่นี้นี่แช่ไปเลย แช่ไปถึงเชียงใหม่ได้เลย นึกออกไหมครับ แล้วล้อโตด้วย ไปเรื่อยๆแช่กันไปยาวๆ อันนี้สำหรับสายจุ่มสายแช่นะครับบูทไม่เยอะ ล้อใหญ่เบรกโต รถวิ่งแสนแล้ว แช่อีกไหมแช่สัก20 โลไหม บูทน้อยครับ เน้นทนเน้นถึก โอเคนะ พอยัง พอยังทุกท่าน ท่อนุ่มเงียบกิ๊บ ท่อนุ่มเงียบกิ๊บ เนี่ยขอเจนนี้ใครใช้บ้าง นะ บูทน้อยมากคันนี้บูทน้อยมากครับ โอเคนะ ไปละ วันนี้ส่ง1 คันนะครับสวัสดีจุบุ๋ย